ใครที่เล่นเกมนี้แล้วมีความรู้พอสมควรก็ช่วยตอบคอมเมนต์ผมด้วยนะครับแบบเหมือนบางคนอาจจะมีคอมเมนต์ประมาณว่าตรงนี้ผ่านยังไงครับตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ผมว่ามันต้องมีแน่นอนใครที่มีความรู้ก็ช่วยๆผมด้วยนะครับเปิดเรื่องมาครั้งแรกเราก็ได้จะเจอกับคุณตำรวจแล้วก็คุณแมรี่แล้วก็นี่คือตัวละครที่เราต้องเล่นด้วยนะเราเล่นไปในตัวนี้มีอะไรเหรอคะคุณตำรวจ คุณตำรวจคนนี้ก็บอกว่าตัวละครหลักของเราที่เราจะเล่นตรงตัวนี้นะคือมันไปขโมยของคือตำรวจก็ยังไม่จับไอ้คนนี้นะเพราะว่าเรายังอายุไม่ถึงมึง ปกติถ้าเราอายุแบบเยอะๆแล้วอ่ะ ก็เข้าโรงพักเลยเขาก็บอกว่านี่ถ้ามีครั้งที่สองนะจับเข้าคุกแน่นอน เธอก็บอกเราว่าไม่ต้องมาคุยกับฉันเลยไปอาบน้ำนอนซะก็ไปอาบน้ำนอนก็เข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็ไปแปรงฟัน แปรงฟันแล้วจะไปนอน แล้วก็กลับบ้านเอ้ยไม่ใช่ดิกลับห้องไปนอนโอ้ยังไม่ถึงเลยนะนี่น่าจะเป็นแบบ เป็นลูกสาวของเมลี่นะ ก็มาทักทายแล้วนะแล้วมันก็บอกว่า ได้ข่าวว่าไปทำเรื่องอะไรมาเหรอ เราก็บอกว่าไม่มีอะไรเรื่องนี้เล็กน้อยๆเหมือนว่าเราแบบถ้าเราติดคุกนะก็บอกว่าอยู่โรงพักไหนด้วยเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยม ถ้าเราเข้าห้องแรกเราอยากคุยก่อนนะเธอจะโกรธเราเนี่ยนะผมคุยให้ดู อีไอ้ต๋องแม่ฉันทำงานอยู่ยังไม่ยุ่งกับกูไปไกลไปประมาณนี้แหละเธอจะไล่เรานะ เราคิดว่าเราต้องสร้างความสัมพันธ์กับเธอนะอะไรประมาณนี้แหละ เรากดไปเราก็แบบเหมือนชมเธอนะว่าแบบเฮ้ย คุณอายุมากแล้วทำไมคุณยังสวยอยู่เลยเนี่ยโอ้ยเธอนี่ยังเบิ่มเบิ่มอยู่เลยโอ้ยฉันรักจริงๆก็สามารถนวดเธอได้ด้วยนะครับนวดแบบ สร้างความสัมพันธ์ให้เธอ ตอนนี้เราสามารถสร้างกุญแจได้แล้วนะเราจะเข้าห้องน้ำได้ตอนที่ห้องน้ำล็อกอยู่ถือว่าเยี่ยมไปเลย เอ้าไอ้เมรี่ไปไหนเนี่ย โอ้เปิดได้แล้วแสดงว่าประตูล็อกอยู่เมื่อกี้ นี่ นี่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  เปิดเข้าไปแล้วก็เห็นว่าเมลี่กำลังอาบน้ำอยู่นะ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะว่าความสัมพันธ์ของเรากับเธอยังน้อยอยู่ ถ้าเราสร้างความสัมพันธ์กับเธอเยอะๆนะเราสามารถแบบ นะ ตามที่คุณคิดนั่นแหละ ต่อไปคงไม่มีอะไรแล้วแค่แบบทำนู่นทำนู่นทำนี่ เนี่ยเราแบบนี่ช่วยดูดฝุ่นให้เธอ ตอนนี้ผมสะอาดแล้วเว้ย ต้องทำอะไรอ่ะ ในห้องน้ำอะดิจำได้แม่งยืนขวางห้องน้ำอยู่ ใช่เราต้องไปซักผ้านะ ต้องซักผ้าต้องล้างจานต้องดูดฝุ่นตอนนี้เขาครบแล้วนะ เธอน่าจะหายโกรธเราแล้ว ต้องไปดูเธออีกรอบ โอ้ยผมว่าปิดคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมหายใจไม่ค่อยออกเท่าไหร่เหนื่อย